เอาละต่อไปเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะ เรื่องที่พวกเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วก็คือเรื่องท่านพระมหาโมคคัลลานเถระนะครับเราได้ยินกันบ่อยๆเลยเรื่องนี้ นะเรื่องบุพกรรมของท่านพระมหาโมคคัลลานเถระที่ท่านถูกโจรทุบมาตอนนี้ก็ครบ100ชาติพอดีปรินิพพาน นะที่ท่านโดนทุบ100ชาติเนี่ย ก็ไม่เกี่ยวกับท่านเป็นพระอรหันต์ไป เอาข่าวที่สวรรค์ว่าชาวเทพธิดาชาวสวรรค์ทำอย่างนี้อย่างนี้มาบอกนะจนเขาโมโหไม่ใช่งั้นหรือไป นรกแล้วเอาข่าวจากนรกมาบอกว่าพวกตกนรกเนี่ยเป็นเพราะกรรมนี้กรรมนี้กรรมนี้มาบอกไม่ใช่อย่างนี้ นะถ้าเป็นแบบ พื้นๆธรรมดาแบบที่ตาเห็นก็คือ ลาภสักการะเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเยอะเพราะพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยไปสวรรค์แล้วก็เอา ข่าวจากสวรรค์มาบอกว่าที่ไปสวรรค์ เพราะผลของกรรมอะไรก็เอามาบอก ไปนรกเนี่ยเพราะกรรมอะไรก็เอามาบอก ชาวโลกนี่เขานิยมฟังเรื่องพวกนี้กันอะไรที่ลึกลับลึกลับเนี่ยอริยสัจสี่เขาก็ไม่ค่อยชอบฟังเท่าไหร่ นะก็ปกติเนาะธรรมดาพวกเราก็คล้ายกันสมัยเก่าๆนี่โอ้โหถ้าฟังเรื่องพวกนี้เป็นครับ เรื่องนรกสวรรค์เรื่องโอ้โหมันจริงๆนะสนุกดีสนุกมากนะ พระมหาโมคคัลลานะก็เก่งเรื่องพวกนี้เอามาเล่าให้ฟัง พอเล่าให้ฟังลาภสักการะในพุทธศาสนาก็เป็นไงครับ งอกงามเยอะพวกนั้นโมโหก็เลยจ้างโจรมาฆ่าจ้างคนมาฆ่าพระโมคคัลลานะเขาก็ทุบท่านจนกระทั่งเอาไปโยนที่พุ่มไม้ฉะนั้นพระอรหันต์ส่วนใหญ่ก็ตายเละๆดังนั้นนะตายเละตุ่มเป๊ะกันหมดเลย <laughs> นะ ท่านพระพาหิยะนี่ก็เจอโคขวิดกันโน่น อยู่ที่กองขยะนู่นนะเละไปหมดเลยนะพระอรหันต์ตายเละๆทั้งนั้นเลยแต่ว่า คนละส่วนกันนะคนละส่วนกันนะฟังธรรมไปหาบาตรอะไรต่อมีอะไรนะที่จะได้บวชได้บรรลุนี่เป็นเรื่องของธรรมะ ส่วนโดนโคขวิดนี่เป็นเรื่องของ กรรมที่ตัวเองเคยหลอกผู้หญิงไว้แล้วก็ไปฆ่าเขาทิ้งคนนั้นเขาก็เลยโมโหก็เลย ได้ช่องมาแปลงเป็นยักษินี สิงโคก็มาขวิดเอานะอันนี้ก็คนละเรื่องกันไหมเนี่ยต้องแยกให้ออก นะครับดังนี้ทำนองนี้ นะ ฉะนั้นที่โดนโคขวิดนี้ไม่ใช่ไปหาจีวร ที่ แถวกองขยะนะครับ ที่ โดนโคขวิดเป็นเพราะกรรมในอดีตที่ไม่ได้ผ้า ทั้งที่บรรลุอรหันต์แล้วก็เป็นเพราะตนไม่เคยถวายผ้ากับพระองค์อื่นมันก็เป็นคนละเรื่องกันเลยแต่ว่าถ้าเรามองในภาพปัจจุบันดูเหมือนจะเรื่องมันต่อกันเห็นไหมฉะนั้นภาพปัจจุบันที่เราเอามาต่อกันนี้เป็นแค่เอาภาพของขันธ์ที่มันดับไปแล้วมาต่อเนื่องกันเป็นเหตุการณ์เท่านั้นเองเหมือนพวกเราเรียกว่ามีชีวประวัติซึ่งจริงๆทั้งหมดเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งที่เกิดจากกรรมที่ ในช่วงหนึ่งที่มันเกิดระดับเกิดระดับไปอย่างนี้นะเราเอาสิ่งเหล่านั้นมาต่อเนื่องกัน เรียกว่าเอาขันธ์อดีตมาต่อเนื่องกันก็เลยเกิดเป็นตัวตนเป็นคนขึ้นมาเป็นหญิงเป็นชายขึ้นมาเป็นดีเป็นชั่วเป็นสุขมากทุกข์น้อยอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ให้ทุกท่านได้เข้าใจแยกแยะตรงนี้ อ้าวมาดูเรื่อง พระมหาโมคคัลลานเถระนะครับ พระพุทธเจ้าก็จะได้ทรงแสดง คาถานี้หลังจากที่พระมหาโมคคัลลานะ ท่านมรณภาพไปพวกโจรก็ถูกจับได้นะเหตุเกิดที่ เมืองนะพระราชาก็ให้จารบุรุษไปสืบค้นแล้วก็สืบได้แล้วก็จับโจรมาจับอัญญเดรัจฉีมาโจร500อัญญเดรัจฉี500โดนฆ่าตายหมดนะตอนพระมหาโมคคัลลานะตายนี่นะมรณภาพมีคนตายตามเยอะนะ ก็คือพวกกลุ่มอัญญเดรัจฉีที่สั่ง โจรพวกกลุ่มโจรที่ ลงมือปิดล้อมท่านตั้งเวลาใช้เวลาตั้ง3 เดือนนะก็จะ ได้ตัวท่านแล้วก็ฆ่าท่านทิ้งพระราชาเขาก็จับคนเหล่านี้มาฆ่าทิ้งหมดเลยนะมีคนตายเยอะ นะครับทำนองนี้ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้แน่นอนว่าพระพุทธเจ้าก็นั่นแหละเทศเรื่องนี้ขึ้นมาเนื่องจากเป็นคำถามของพระเถระทั้งหลายท่านสงสัยพระพุทธเจ้าก็เล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ก็มีคาถา ในมหาโมคคัลลานเถระวัตถุเป็นคาถาตอนพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเกี่ยวกับ พวกอัญญเดรัจฉี500แล้วก็พวกโจร500คำว่า500ได้บอกความหมายไปแล้วนะคือจำนวนเยอะ นะครับตายเยอะทีเดียว พระก็เลยมาถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเนี่ย พวกนี้ได้รับโทษ ตามสมควรแก่กรรมที่ทำแก่พระอรหันต์เพราะว่าพระอรหันต์มีคุณเยอะใช่ไหม พอทำกรรมนี้แม้จะทำบุญอื่นมาบ้างก็เอาไม่อยู่เพราะว่ากรรมมันแรงมันกรรมนี้ก็ตัดรอนทำให้เขา ถึงแก่ความตายไปเลยนะครับโดยพระองค์ได้ทรงแสดง โทษหรือว่า วิบากที่เกิดแก่คนที่ ทำไม่ดีกับพระอรหันต์คือพระมหาโมคคัลลานะไว้10ประการด้วยกัน ในข้อ137จนถึงข้อ140โยดันเทนะอดันเดสุ อัปปดุตเถสุดุสติ ดะสันนะ มัญญตรังฐานังขิปปะเมวะนิคัจฉตินะเราดูทีละคาถาก็แล้วกัน บุคคลใดย่อมประทุษร้ายโยคือบุคคลใดดุสติย่อมประทุษร้าย อดันเดสุในท่านทั้งหลายผู้ไม่มีความผิดอทันทะทันทะก็คือความผิดหรืออาชญาหรือ ความประพฤติที่ไม่ดีที่จะทำร้ายเบียดเบียนใครๆทางกายอะก็ตรงกันข้ามก็คือไม่มีความผิดทางกายนั่นแหละคือพระอรหันต์ นะถ้าพูดก็คือบุคคลใดประทุษร้ายต่อพระอรหันต์ผู้ที่ท่านไม่มีความผิดพลาดทางกายเหลืออยู่เลยอปดุต เถสุผู้ที่ ไม่มีความคิดประทุษร้ายหรือความคิดไม่ดีกับใครๆไม่ว่าจะเป็นศัตรูก็ตามอะไรก็ตามนะก็คือประทุษร้ายต่อคนที่ไม่มีความผิด อะไรทางกายเลยแล้วก็ไม่มีความผิดอะไรทางใจเลยคือ คนที่ประทุษร้ายพระอรหันต์นั่นเองนะครับผู้ที่ไม่มีความผิดทางกายนี้ก็พอมีเยอะอยู่เนาะ นะแต่คนที่ไม่มีความผิดทางใจนี้ไม่มีนะนอกจากพระอรหันต์นะครับอัปปทุตเถสุคือผู้ที่ไม่มีความประทุษร้ายไม่มีความ ผิดต่อคนอื่นหรือตัวเองก็คือไม่มีความคิดไม่ดีนะครับประทุษร้ายก็คือพวกกิเลสที่อยู่ในใจประทุษร้ายจิตมีศัตรูมีคนที่เราจะฆ่าโน่นนี่นั่นจริงๆไม่เกี่ยวกับคนนะอันนี้เกี่ยวกับกิเลสที่อยู่ในใจของเขาผู้ที่ไม่มีกิเลสเหล่านี้ก็คือพระอรหันต์นะครับ เขาทำร้ายด้วยดันเดนะด้วยอาวุธอาวุธอาจจะเป็นท่อนไม้ก้อนหินหรือปืนผาหน้าไม้ก็ได้เรียกว่าทันดะ ทันดะก็มีความหมายหลายอย่างนะครับก็คืออาวุธนั่นเอง นะบุคคลใดย่อมประทุษร้าย ในบุคคลที่ไม่มีความผิดทางกายเป็นต้น ผู้ที่ไม่มีความคิดประทุษร้ายใดๆด้วย ท่อนไม้หรือด้วยอาวุธ บุคคลนั้นย่อมได้รับซึ่ง ฐานะใดฐานะหนึ่งในบรรดา10ฐานะโดยฉับพลันทีเดียว โดยพลันอันนี้ก็คือถ้าทำร้ายพระอรหันต์เนี่ย จะได้สิ่งเหล่านี้ฉับพลันคือถ้าฆ่าพระอรหันต์ โทษจะหนักนั่นเองนะครับโทษจะหนักและได้ สิ่งเหล่านี้ในอัตภาพปัจจุบันขิปปะเมวะฉับพลันทีเดียวก็คือในอัตภาพปัจจุบันทีเดียว ดะสันนางแปลว่า10อย่างในบรรดา10อย่าง อัญญตรังฐานังฐานะอย่างใดอย่างหนึ่งใน10อย่าง นะครับดะสันนางแปลว่า10ใน10อัญญตรังฐานังคือฐานะใดฐานะหนึ่งนะครับจะได้1ใน10นี้ ในชาติปัจจุบันนะครับอย่างนี้คือคนทำกรรมแรงๆนะกรรมตัวนี้มันหนักพอกรรมตัวนี้มันหนักมันก็จะมาตัดรอนเขา นะ1 ใน 10นี่นะอย่างพวกโจรที่ฆ่าพระมหาโมคคัลลานะอัญญาเดรัจฉีที่ไปสั่งเขาฆ่าพวกนี้ก็ถึงแก่ความตายก็ได้1 ใน 10นี่แหละ นะ ได้อันใดอันหนึ่งใน10นะครับเนี่ยพระองค์ทรงแสดง ผลของการทำร้ายพระอรหันต์นั่นเองในสูตรนี้นะในคาถาเหล่านี้
นิคัจฉติอะไร
นิคัจฉติ ย่อมได้รับย่อมได้รับ ขิปปเมวะฉับพลันทีเดียวฉับพลันก็คือในชาติปัจจุบันในอัตภาพปัจจุบันดะสันนัง
10
10อัญญตรังอย่างใดอย่างหนึ่งฐานังคือฐานะหรือสิ่ง หนึ่งใน10อย่างนี้เดี๋ยว10อย่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะบอกต่อไป นะครับ นี่แสดงโทษของการทำร้ายพระอรหันต์ทำร้ายคนที่ไม่มีความผิดนะครับถ้าทำร้ายคนที่มีความผิดนี่ความผิดจะน้อยถ้าทำร้ายคนไม่มีความผิด ความผิดก็จะเยอะอันนี้คือหลักทั่วไปทุกท่านก็ต้องเข้าใจแม่นๆก็คือ คนที่มีโทษเยอะที่สุดนะถ้าเราทำผิดต่อท่านก็คือสูงสุดคือพระอรหันต์เพราะท่านไม่มีกิเลสเลยไม่มีความผิดแม้แต่ในใจ นะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะฉะนั้นถ้าเราทำร้ายคนที่มีกิเลสเนี่ยโทษจะน้อย ถ้าทำร้ายคนกิเลสน้อยลง โทษก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นทำร้ายคนไม่มีกิเลสเลยอันนี้โทษหนักสุดเลย นะครับพอเข้าใจไหมครับอย่างนี้ ความหมายคือแบบนี้ตอนนี้กำลังพูดถึงการทำร้ายพระอรหันต์ จะได้รับโทษต่อไปนี้10อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับทำนองนี้ ฉะนั้นถ้าพวกเราได้รับสิ่งเหล่านี้บ้างนะ ก็อาจจะเป็น เศษกรรมบ้างอะไรบ้างนะในชาติใดชาติหนึ่งนะอย่าคิดว่าเอ๊ะพวกเรานี่นับถือศาสนาคงไม่ ทำอะไรไม่ดีมั่งอะไรมั่งส่วนใหญ่จะมั่งซะเยอะนะ มั่ง นะ ในยุคสมัยที่ไม่มีศาสนาเนี่ยก็มีพระปัจเจกเยอะเหมือนกัน พระปัจเจกเดินไปเดินมาเนี่ยก็หลายคนก็ทำผิดกับพระปัจเจกก็โดนเละตุ้มเป๊ะกันเยอะไปหมดนะ อย่างพวกนางสามาวดีเห็นไหมนะไปทำกับใครอะ
อืม
ทำกับพระปัจเจกนั่นนะ นั่นก็พระอรหันต์เหมือนกันนะเนี่ยฉะนั้นอย่าว่าแต่มีพุทธศาสนานะไม่มีก็ทำได้ ก็คือพระปัจเจกพระปัจเจกก็เยอะเหมือนกันนะพระปัจเจกคนที่เขาบำเพ็ญบารมีมา2อสงไขยกับ100,000 กัปใช่ไหมก็จะมาบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเพียงแต่ไม่ตั้งศาสนาเท่านั้นเองพวกเหล่านี้ก็จะออกแนวเป็นนักบวชบางทีจะถูกดูหมิ่นได้ง่ายเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าเป็นนักบวชแบบไม่มีสังกัดนะพวกนี้นะ ขนาดพระเราบางทีมีสังกัดแท้ๆเลยนะสังกัดวัดนั้นวัดนี้บางทีโดนดูถูกนะพระปัจเจกนี่ไม่มีสังกัดนะ ถ้าคนไปดูถูกท่านนี่โอ้โหเละเหมือนกันนะ
อืม
มีเยอะมีเยอะคนดูถูกพระปัจเจกแล้วก็ เรียกว่าประสบเคราะห์กรรมอันตรายกันนะ
อย่างพระพุทธเจ้านี่มีทีละพระองค์เดียวแต่พระปัจเจกนี่
ใช่ มีไม่จำกัด
มีไม่จำกัด
ก่อนหน้าพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้างเนี่ยไปอ่านในอิสิคิริสูตรจะมีชื่อพระปัจเจกเต็มไปหมดเลยพอพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นพระปัจเจกนิพพานเรียบเลย
พร้อมกัน
<laughs> อย่างนี้คือในยุคพระพุทธเจ้าจะไม่มีพระปัจเจกถ้าหมดยุคพระพุทธเจ้าปุ๊บพระปัจเจกเพียบเลยตอนนี้ ก็เป็นอยู่ในกลุ่มนักบวชทั่วไปและไม่มีสังกัดด้วยก็เลยอันตรายนะคนที่ดูถูกนักบวชบรรพชิตนั่นนี่อะไรต่างๆนี่โอ้โห นี่ก็อันตรายเยอะนะมีหลายเรื่องนะที่พวกเรา อาจจะคุ้นๆกันก็เช่นนางสามาวดีนี่นะก็ไปเผาพระปัจเจกใช่ไหม นี่ก็โดนเผาซะ ทั้งกลุ่มเลยแต่ว่าเห็นไหม โดนเผานะเป็นเพราะตัวเองเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นเพราะโน่นนี่นั่นอะไรไหม ไม่เพราะธรรมะอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้าได้เป็นโสดาบันเป็นต้น นะส่วนการโดนเผาไม่ใช่เพราะเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าถ้าพูดตามเรื่องของนางสามาวดีแบบทฤษฎีสมคบคิดก็คือ เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าและนางมาคันธยาโมโหพระพุทธเจ้า เขาก็เลยทำร้ายพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็เลยมาทำลายลูกน้องพระพุทธเจ้าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าอันนี้ทฤษฎีสมคบคิดแต่ความเป็นจริงเบื้องหลัง คนละเรื่องเลยพอเข้าใจไหมแบบนี้นี่อันนี้พวกเราจะได้แยกแยะให้ถูกเห็นไหม ที่นางสามาวดีมาเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอาศัยธรรมะก็ได้บรรลุธรรมส่วนที่โดนเผาเกี่ยวกับธรรมะไหม ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับบุพกรรมของตัวเองไม่เกี่ยวกับการมานับถือพุทธศาสนาเลยนะพอเข้าใจไหมบางคนเนี่ยพอมานับถือพุทธศาสนาโดนด่าอย่างเงี้ยแกไปนับถือทำไมโน่นนี่นั่น การมานับถือพุทธศาสนาทำให้โดนด่าไหม ไม่ใช่คนละประเด็นนะ ห้ามใช้ทฤษฎีสมคบคิดนะพวกเรานี่ชอบใช้บ่อยใช่ไหม <laughs> ทำดีแล้วโดนด่าเนี่ย มีเรื่อยทีเดียว ไม่มีนะทำดีแล้วโดนด่า นับถือพระพุทธเจ้าแล้วโดนด่าไม่มีนะนับถือพระพุทธเจ้าไปนิพพานอันนี้โอเคไปสวรรค์โอเคนะแต่โดนด่า กรรมของคุณกรรมของตนนะพอเข้าใจไหมเนี่ยต้องแยกอย่างนี้นะอย่ามั่วว่างั้นนะ อันนี้ก็มาดูกรรมที่ทำต่อพระอรหันต์นี่ก็แรงเหมือนกันนะ ผมก็เลยบอกทุกท่านไว้ด้วยถ้าได้เจอใน10อย่างนี้พวกเราก็ต้องทำมาบ้างแล้วแหละนะก็อยู่ในวัฏฏะสงสารก็คงไม่บ้างคงหลายบ้างอยู่นะ ต้องระวังกันเอานะครับนะตอนนี้ก็คงพอระวังได้เพราะรู้จักบาปบุญคุณโทษอยู่แต่ในยุคที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธรรมะนี่โอ้อันตรายมากนะครับทำนองนี้นะจึงต้องรีบปฏิบัติให้เป็นโสดาบันเป็นต้นไปนั่นแหละจึงจะปลอดภัยนะอย่างนี้ หรือนายสุปพุทธะอะไรพวกนี้เคยได้ยินไหมสุปพุทธกุฏฐินะที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ย เห็นไหมนี่ก็ไปว่าใครมาเนี่ย ว่าพระปัจเจก พอเข้าใจไหมเห็น สมณะเดินมาเนี่ยทำตัวง่อยๆเดินมาง่อยที่ไหนเป็นอรหันต์นะ เขาก็เลยด่าเอาไม่เคารพเนี่ยก็กลายเป็นคนขอทานกลายเป็นโอ้โห โรคกลากเกลื่อน นะ จนไม่มีใครเอานายสุปพุทธกุฏฐินะ แต่อาศัยที่ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าได้เป็นโสดาบันนะ แต่ว่าอาศัยที่ไปดูหมิ่นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นคนยากจนและเป็นคนที่เป็นโรคเรื้อน มีร่างกายน่ารังเกียจอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาดู โทษมีอะไรบ้างเรียงลำดับตั้งแต่ข้อ138เป็นต้นไป เวทนังภารุสังชานิงสรีรัสสะจะปะเบทนัง คารุกังวาอาบาคารุกังวาปิอาบาทัง จิตตักเขปังวะปาปุเน นะอันนี้ก็จะมี โทษหรือฐานะ5อย่างแล้วในคาถานี้อันที่หนึ่งก็คือเวทนังภารุสังเวทนาที่กล้ามากเวทนารุนแรงภารุสังแปลว่ากล้าแข็งรุนแรงเหมือนกับขวานมาจามมาผ่าเอามีดมาเสียบเอาภารุสะแปลว่ากล้าแข็งเวทนังคือเวทนาความรู้สึกที่เป็นทุกขเวทนา สองชานิงชานิงแปลว่าเสื่อมเสื่อมจากสิ่งที่ตนมีสิ่งที่ตนมีหาได้ในอัตภาพนั้นก็คือพวกทรัพย์สินเงินทองต่างๆไร่นาที่ดินอะไรต่อมีอะไรเสื่อมเสื่อมคือมันหมดไปหมดไปแบบเร็วด้วยนะแบบพลันเลยฉะนั้นถ้าทำความผิดกับคนมีคุณเยอะๆเนี่ยเวลาเสื่อมเนี่ยจะตกพุบเลยนะหายไปเลยอย่างนี้นะครับชานิงแปลว่าเสื่อมจากทรัพย์สินเงินทองที่ดินหรืออื่นๆนะที่เป็นสมบัติของตนนั่นแหละ สามสรีรัสสะจะปะเพดนัง ถูกทำร้ายร่างกายปะเพทนะแปลว่าการถูกทำร้ายถูกทิ่มถูกแทงทำให้ร่างกายแตกกระจายนะครับสรีระก็คือร่างกายถูกทำร้ายทางด้านร่างกายทำให้ร่างกายแตกออกจากกันบางส่วนปะเพทนะก็คือแตกออกจากกัน เช่นว่าอาจถูกตัดแขนตัดนิ้วอะไรอีกอะที่มันทำให้อวัยวะแตกออกจากกันปะเพทนะขาดออกจากกันอาจจะโดนรถชน ขาหายไปข้างอะไรเงี้ยนะฮะอื่นๆมากมายนะครับหลากหลาย เนี่ยพวกนี้นะครับ การถูกทำร้ายแห่งสรีระ อย่างที่สี่คารุกังวาปิอาบาทังอาพาธคือความเจ็บป่วยที่รุนแรงที่หนักคารุกังคือหนักหนักก็คือมันไม่เบาไม่เบาคือ มันเอาไม่อยู่มันรักษาไม่หายยาเอาไม่อยู่ คือมัน ยากลายเป็นของเด็กน้อยไปเลยกลายเป็นอนุบาลไปเลยนะส่วนความเจ็บป่วยอาพาธมันหนักแต่หนักแบบปัจจุบันทันด่วน อันนี้ก็คือขิปปะเมวะแบบพลัน แบบด่วนนะแบบว่ามันเกิดจากกรรมที่ตัดรอนกรรมที่สามารถตัดรอนได้ก็คือ กรรมที่ทำกับคนมีคุณมากๆเนี่ยตัดได้เลยอย่างเช่นทำกับพ่อแม่อย่างนี้นะ หนักเลยตอนนี้กล่าวถึงทำกับพระอรหันต์ก็ไม่ต้องห่วงตัดได้เลย กรรมอื่นบุญอื่นบางคนมีเยอะนะแต่ว่าเจออันนี้เข้าไปนี่ เงียบเลยนะเพราะมันแรงมาก อย่างที่ห้า จิตตเขปังวะปาปุเน เข้าถึงภาวะที่ เป็นความซัดส่ายแห่งจิตจิตตะ เขปังนะเขปังแปลว่าซัดส่าย ปาปุเนคือเข้าถึงความซัดส่ายแห่งจิตก็คือเป็นคนบ้าหรือวิกลจริตแต่เดิมเคยเป็นคนดีๆอยู่บ้าเลย นะอย่างนี้เข้าถึงภาวะความเป็นคนวิกลจริตหรือจิตซัดส่ายจิตเป็นบ้า นี้ข้อ138มีฐานะอยู่5ฐานะด้วยกัน ข้อ139นะครับต่อมาอีกนะ อีก4ฐานะราชโตวาอุปสักขัง อัปภักขานันจะ ดารุณัง ปริคยังวะยาตีนังโภคานังวะ ปะพังกุนัง นะก็จะได้อีกข้อที่6ก็คือ อุปสรรคจากพระราชาอุปสรรคขังคืออุปสรรคนะติดขัดด้านทางราชการ ทางราชการเขามีอะไรบ้างเช่นเขามียศให้ก็โดนถอดยศนะเขามีตำแหน่งให้มีอำนาจนู่นนี่นั่นให้ก็ เจอถอดไปตกจากตำแหน่งไปนะอะไรพวกนี้นะครับก็รุนแรงอุปสรรคขัง นะอันนี้ก็แบบปัจจุบันทันด่วนนะ ถ้าทำเนี่ยกรรมพวกนี้มาตัดรอน แล้วก็7อัปภักขานันจะ ดารุณัง การกล่าวตู อย่างรุนแรงอัปภักขานังแปลว่าการกล่าวตู กล่าวตูก็คือการใส่ร้ายใส่ความด้วยคำที่ไม่เป็นจริงเช่นคนนี้ไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยแต่ว่าโดนใส่ความ นะการโดนใส่ความจนกระทั่งถูกตัดสินประหารชีวิตเข้าคุกตลอดชีวิตทั้งๆที่ไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยอย่างนี้เขาเรียกว่า ถูก กล่าวตู่ที่รุนแรงนะการถูกกล่าวตู่เนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอกก็เป็นเพราะกรรมของตนนั่นแหละนะอย่างนี้ฉะนั้นพวกเราต้องหัดแยกแยะนะครับพวกเราก็คงจะเคยเห็นเหตุการณ์อะไรประมาณพวกนี้บ้างนะในชาติปัจจุบันที่เราเกิดมานานนี่นะเพราะโลกมันเป็นที่ดูบุญบาปและผลของบุญบาปอยู่แล้ว ก็ต้องเห็นกันอยู่แล้วแหละเพียงแต่จะรู้ไหมเท่านั้นเองเนี่ยพวกเราก็เลยต้องมีความรู้จะได้แยกแยะให้ชัดนะครับ ปริคยังวะยาตีนังนะความสิ้นไปแห่งญาติทั้งหลายปริคยังก็คือความสิ้นไปสิ้นหมดไปเลยคนที่เคยพึ่งพาอาศัยได้ ญาติพี่น้องเวลาเรายากลำบากนะเจ็บป่วยหรืออื่นๆขาดทุนหรือหมดเงินก็ยังพึ่งพาอาศัยได้แต่พอกรรมนี้ให้ผลปุ๊บนี่ ญาติพี่น้องที่พึ่งพาอาศัยเป็นไงครับ โทรศัพท์ไปหาใครปิดหมดนะ ทักไลน์ไปไม่ตอบสักคนอะไรประมาณนี้นะเอากันจัดจ้าขนาดนี้คือสิ้นโดยรอบก็หมายถึงว่าหมดเลยหมดที่พึ่งพาอาศัยในโลกนี้เลยประมาณนั้นนะ เนี่ยกรรมมันรุนแรงมาก แล้วก็โภคานังวะปะพังคุณังความพินาศย่อยยับแห่งโภคะทั้งหลายปะพังคุณังนะครับก็คือพินาศย่อยยับนะ ลำดับที่9แล้วต่อไปข้อ140ก็เพิ่มมาอีก1ข้อแล้วก็นอกจากนั้น ก็ภพหน้า กรรมก็ยังให้ผลต่อนะฉะนั้นการทำร้ายคนที่มีคุณธรรมเยอะๆเนี่ยนอกจากให้ผลแบบปัจจุบันทันด่วนรุนแรงแล้วภพหน้าก็แน่นอนก็ต้องได้อยู่แล้วนะส่วนถ้ากรรมไม่แรงนักหรือทำกับคนคุณธรรมไม่เยอะเนี่ยภพนี้บางทีอาจจะรอดได้เพราะว่ามันเป็นสุคติภูมิ มันก็กรองไว้ นะ พอได้เสวยสุขไปบางคนก็เลยหลงไงเพราะว่าทำกรรมไม่แรงพอไม่แรงมันก็ยังมีความสุขพออยู่ได้ใช่ไหมแต่ว่าชาติหน้าเป็นไง หมดแล้ว สุคติภูมิไม่กรองสัญญาณอะไรให้แล้วเละมันหมดนะเป็นซะอย่างนี้นะครับแต่คนทำกรรมแรงๆเนี่ยนอกจาก ในปัจจุบันได้รับอย่างนี้แล้ว อนาคตก็จะได้ด้วย นะครับอยู่ข้อที่140 อะทวาสะอาคารานิอัคคิ ดหติปาวโก กายัสสะเพดาทุปปัญโยนิรยังโสอุปปัชชติ อีกอย่างหนึ่งข้อที่10เป็นข้อที่10แล้วก็คือ ไฟที่ลุกโพลงขึ้น ก็ย่อมไหม้ซึ่งเรือนของคนนั้นเขาจะไม่มีที่อยู่นั่นเองไฟที่ลุกขึ้นอัคคิคือไฟปาวโกที่ลุกเปลวขึ้นอาจจะเป็นไฟธรรมชาติก็ได้ หรือถ้าไม่มีไฟอื่นก็จะไฟอัศนีบาตคือฟ้าผ่าก็ได้ได้หมดนะ เพราะว่าผลของกรรมนี่ก็คงจะเดาไม่ออกอยู่แล้วแหละนะเกินกว่าจะคิดได้มาได้หมดนะไฟลามทุ่งไฟอะไรก็มาเผาได้หมด เผาที่อยู่ของเขาเผาอาคารทั้งหลาย นะครับ ก็จะทำให้เขาไม่มีที่อยู่นั่นเอง นะครับนี่ก็คือผลในปัจจุบัน10ข้อไฟที่ ลุกโผล่ขึ้นก็ย่อมเผาซึ่งบ้านทั้งหลายอาคารทั้งหลายของเขา บุคคลนั้นผู้มีปัญญาสาม เพราะความแตกแห่งกายย่อมเข้าถึงซึ่งนรกนะครับก็ทำร้ายพระอรหันต์ก็แน่นอนเนาะเป็นอนันตริยกรรมต้องตกนรกสถานเดียวในชาติถัดไป แต่ในปัจจุบันก็ได้ ผลทันตาด้วย10ข้ออันนี้พอเข้าใจไหมครับ อันนี้พระพุทธเจ้าเทศในตอนที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะนิพพาน แล้วก็มีคนที่ถูกฆ่าในตอนนั้นเยอะในยุคเก่าเนื่องจากว่าการลงโทษนี้ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ เรียกว่าอำนาจเด็ดขาดอยู่ที่พระราชา นะก็เลยมีคนที่ถูกฆ่าแบบนี้เยอะ นะในเวสาลีเอ่ยใน อื่นๆเอ่ยอะไรเอ่ยนี่นะ เราได้ยินข่าวบ่อยๆเนาะ ได้ยินข่าวหมายถึงว่าอ่านตามหนังสือ โดนฆ่าเท่านั้นเท่านี้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะอันนี้ก็ นะ นี่คือเรื่องท่านพระมหาโมคคัลลานะนะครับในช่วงเช้าเราได้ ตัวคาถาเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาเล่านิทานให้ฟังนิทานเราก็คงพอทราบบ้างคร่าวๆแล้ว ที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะโดนโจรทุบนี่ก็เป็นเพราะ
พ่อแม่
ทำกรรมที่เคยทำกับพ่อแม่มาแล้วท่านก็ไป ตกนรกมานานมากแล้วนะนี่ขนาดบำเพ็ญบารมีมาแสนกัปนะจะได้บรรลุเนี่ย เจอผู้หญิงนะเจอผู้หญิงคุณพี่ข้าพี่ขาเท่านั้นแหละฆ่าแม่ตัวเองได้นี่โอ้สะเทือนใจมาก นะไม่ใช่คนธรรมดานะ บำเพ็ญบารมีมาเพื่อจะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย นะเชื่อเมียแล้วฆ่าแม่ตัวเองพวกเราบำเพ็ญบารมีอะไรมาบ้างเนี่ย โอ้โหเนี่ยถ้าฟังอย่างนี้แล้วแบบวัฏฏะสงสารนี่มัน โหดมากมัน อันตรายมากจริงๆเนี่ยขนาดคนบำเพ็ญบารมีมาขนาดนั้นนะแล้วตอนแรกท่านก็ดีๆนะพ่อแม่ตาบอดก็ดูแลอย่างดีเลยดูแลแบบสมควรที่จะเป็นคนบรรลุนี่แหละ แต่ว่าเจอผู้หญิงหลอกเข้าไปนี่โอ้โหเละเลย นะไปตกนรกนานเลยทีเดียว ขึ้นมาก็ต้องเนี่ยโดน ทุบทำร้ายแล้วก็โยนไปใส่พุ่มไม้ตายมาเนี่ยนะร้อยอัตภาพเข้าอัตภาพเนี่ยแต่ดีได้ธรรมะช่วยไว้ก็คือ ปรินิพพานแล้วชาติถัดไปก็ไม่ต้องต่อไปแล้วไม่ต้องมีชาติที่101 102แล้วนะ แต่ถ้าไม่ได้ธรรมะช่วยไว้นี่โอ้โหยังมีอีกเยอะนะที่ต้องรับเนี่ย พวกเราก็คล้ายกันฉะนั้นทุกข์ทั้งหลายก็มาจากกรรมของตนส่วนธรรมะนี้พาไปนิพพานคนละเรื่องกันแยก นะพวกเราก็ต้องอาศัยธรรมะไว้ จะได้เป็นทางรอดนะครับส่วนกรรมของตนนะก็รับไป <laughs> อย่ามายุ่งกับธรรมะกันแล้วกันก็ของใครก็ของมันนะก็เร่าร้อนเพราะกรรมของตนก็รับไปเนาะ นะครับอย่างนี้นะครับ เอาละบรรยายช่วงเช้าก็พอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ